เอ่อลุงครับผมคิดว่านะผมน่าจะแบบ ทำกำแพงล้อมรอบเมืองนี้เพราะว่ารู้สึกว่า มันน่าจะแบบ ไม่รู้สิมัน มันเป็นความรู้สึกแบบว่าเหมือนกำลังมีภัยอันตรายมา ผมว่าผมต้องเตรียมพวก เอ่อ ผมต้องทำกำแพงล้อมรอบไว้แล้วไว้แล้ว ไว้แล้วแหละอืม <coughs> อ๋อเหรอ เออก็น่าสนใจดีนะ อ่าช่วงนี้เสียงมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันไออะไรอ่ะ เอ่อ มันอยู่ในช่วงคิดอยู่ว่าจะให้เสียงลุงเป็นเสียงยังไงแต่ก็เอาเสียงนี้แหละเออ อืมโอเค ลุงครับนี่ นะอะไรอ่ะ เป็นชุดเกราะที่ผมสั่งทำพิเศษ เนี่ยมีลายด้วย โอ้ เจ๋งปกติไม่มี ปกติไม่มีนะเนี่ยถุยเหมือนกันเลยโอ้ ของมีประมาณนี้โอเค เออมืออันนี้ไม่ต้องอ่า เราต้องใช้หินพอสมควร ดีนะเรา เราสั่งหินมา เอ่อ ที่คุณต้องใช้เลย อาหารด้วยเผื่อหิว กุญแจรถเอาไปด้วยเอาไปเผื่อ โอเค ขอกินสักหน่อยดีกว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อย เออ กลัวชนอ่ะไปฝั่งนี้ก็ได้ กลัวชนชิบหาย กลัวชนนะแต่เราอิน อินทระทุยอันนั้นโฟคิง ฮะ ช่วงนี้เอ่อติดโฟคิงเอ้ย ไม่มีโทรทัศน์ให้ดูนี่หว่าเออช่างเถอะ อืม จอดรถไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะ สิบอ่ะ ไหนดูดิเป็นไง น่าจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน อืม แล้วก็ไปฝั่งไหนก็ดี เอาฝั่งนี้ก่อนละกันนะ โอเค ชึบ ชึบ อ่า ชึบ ชึบ แล้วเราค่อยวางชั้นนี้ด้วยสลับ น่าจะดีสุด ชึบ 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 เอาเป็นฝั่งนี้ละกัน อ่า ชึบ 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 อ่ะ มันก็ ชึบ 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 ไปตอน เออ ช่างมันเถอะ ทำไมเราชอบพูดคนเดียวเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลย เอ่อ ชึบ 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 อ่า เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะเสร็จเนี่ย โอ้ เหนื่อย <sighs> เออ กลับบ้านดีกว่า เหนื่อย ขอนอนพักยาวๆเลยแล้วกัน เอ่อ ต้องขึ้นไปฝั่ง นี้ ชึบชึบ เลี้ยวทางลัดนี้ ชึบ แล้วก็จอดรถ แล้วก็ถอดกุญแจ ชึบ เรียบร้อย อ้าว ใครอีกเนี่ย เออ ลุงครับผม ทำกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อ่า ฮ่าลุงเห็นแล้ว ใช่ ลุงเห็นแล้ว เออ ถ้างั้นผมขอนอน พักก่อนนะ อ่า ได้เลยได้เลย ให้ไปต้องเฮือด้วย ไม่รู้ เฮ้ย ออกไป เฮ้ย